สวัสดีพี่ๆทางช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับมาพบกับผมนะครับทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดมาให้พี่ๆห้าคู่เน้นๆนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์กันนะครับผมขอสรุปผลงานภายในกลุ่ม วี ไอ พี เมื่อคืนกันก่อนเลยนะครับที่ผมให้ไว้สองบินนะครับก็ยังไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังนะครับสำหรับสองบินนี้นะครับกินครึ่งไปหนึ่งบินนะครับกินเต็มไปหนึ่งบินนะครับบิน วี ไอ พี ภายในกลุ่มก็ยังมีผลงานนะครับยังมีกำไรให้พี่ๆอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับภายในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับถ้าพี่ๆเข้ามาแล้วนะครับผมขอการันตีนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้ผมคัดมาให้พี่ๆห้าคู่เน้นๆนะครับมาเริ่มที่คู่แรกกันเลยนะครับเป็นบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับเป็นคู่ระหว่างอิตาลีนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเครนนะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับโดยที่ทั้งคู่นะครับเจอกันห้านัดนะครับเป็นอิตาลีนะครับที่เอาชนะไปได้ถึงสี่นัดนะครับเสมอไปหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่เคยแพ้ยูเครนเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นอิตาลีนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเครนนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านอิตาลีนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของอิตาลีนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดนะครับเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนมาซิโดเนียนะครับเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของอิตาลีนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในรังเหย้าตัวเองของอิตาลีกันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของอิตาลีนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดนะครับเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอังกฤษนะครับแพ้ให้กับอังกฤษไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนยูเครนกันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของยูเครนนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดนะครับเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอังกฤษนะครับเสมอกับอังกฤษไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของยูเครนนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนของยูเครนกันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของยูเครนนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดนะครับเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสองนัดนะครับ โดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนมาซิโดเนียนะครับชนะกลับออกมาได้นะครับสองประตูต่อสามนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านอิตาลีนะครับประเดิมงานใหม่ไม่ค่อยสวยนักนะครับสำหรับลูซาโนสปาเลตตินะครับด้วยการทำได้เพียงแค่เสมอกับคู่แข่งนะครับในผลงานตอนนี้นะเพิ่งเก็บได้ไปเพียงแค่สามแต้มจากการลงเตะไปแล้วสามนัดเท่านั้นนะครับแถมการเสมอในแมตช์ล่าสุดนะครับต้องแลกมาด้วยอาการบาดเจ็บของจาลูก้ามาชินีนะครับกองหลังจากโรม่านะครับและมาเตโอโปลิตาโนนะครับตัวรุกจากนาโปลีนะครับที่บาดเจ็บและถอนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้การจัดทัพวันนี้นะครับมีแววที่จะได้เห็นจอโจซาโลวินีนะครับแข้งตัวรับวัยเพียงสิบเก้าปีนะครับกับนิโคโลซานิโอโลนะครับลงทำหน้าที่แทนนะครับเช่นเดียวกับริคาโดออโซลินีนะครับที่ถูกเรียกตัวเพิ่มเติมเข้ามาเป็นตัวเลือกให้กับทีมนะครับส่วนที่เหลือนะครับไม่มีปัญหานะครับเตรียมวางชิโร่อินโบมิเล่นะครับหัวหอกตัวเก่งนะครับที่นัดล่าสุดยิงประตูได้นะครับรอเป็นตัวปิดบัญชีตามเคยนะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของอิตาลีนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโกจะใช้เป็นจารุจิดอนนารุมานะครับส่วนสี่แบ็กโฟจะใช้เป็นจาวานี่ดิออเรนโซนะครับจอโจโซโลวินีนะครับอเล็กซานโดบาโตนี่นะครับเฟดิโกดิมาโกนะครับส่วนสามกองกลางนะครับจะใช้เป็นนิโกโลไบเรล่านะครับไลอันคริสตันเต้นะครับซานโดโตนารีนะครับส่วนสามกองหน้านะครับจะใช้เป็นนิโคโลซานิโอโลนะครับมัตเตียซัตคายี่นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นซีโรอิมโบมิเล่นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนยูเครนนะครับต้องบอกว่านัดล่าสุดลูกทีมของเซอร์เกย์เรบอฟนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากเป็นฝ่ายแบ่งแต้มจากจ่าฝูงกลุ่มได้สำเร็จนะครับทำให้ตอนนี้นะครับพวกเขาหลังเป็นรองจ่าฝูงอยู่นั่นเองครับแต่ล่าสุดนะครับก็มีเรื่องให้กวนใจนะครับเพราะน่าจะไม่มีชื่อของมีไคล่าวันมินเยนโกนะครับกองหลังจากชัคเตอร์โดเนตนะครับที่โดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่หมดครึ่งแรกนะครับทำให้นัดนี้นะครับเซอร์เก้คีซอฟนะครับจะได้ลงสนามแทนครับส่วนอีกรายนะครับคือมิคคาไรมูดิตนะครับวิงแบ็กจากเชลซีนะครับก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนเช่นเดียวกันนะครับแต่คาดว่าเจ้าตัวน่าจะกลับมาฟิตเต็มถังได้ทันเวลานะครับขณะที่เกมรุกนะครับจะทิ้งโรมันยาเรมชุกนะครับหัวหอกจากบาเลนเซียนะครับยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้ารอใส่สกอร์นะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของยูเครนนะครับที่จะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับโกจะใช้เป็นเฮเรฮีบุชเชนนะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นยูคิมโคโนปิยานะครับอีเลียซาบายีนะครับเซอร์เก้คินครอฟนะครับวิตาลีมิโคเรนโกนะครับส่วนห้ากองกลางจะใช้เป็นวิกตอร์ซีการคอฟนะครับตาลาสเตปาเนนโกนะครับเฮยานเน่ซูดันคอฟนะครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับมิคาไลมูดิกนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้านะครับจะใช้เป็นโรมันยาเลมชุกนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอิตาลีนะครับเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุด สี่ห้า นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ หกจุดหนึ่งสอง นะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับอิตาลีนะครับจำเป็นต้องเอาชนะในแมตช์นี้ให้ได้นะครับเพื่อโอกาสในการลุ้นเข้ารอบสุดท้ายอีกอย่างนะครับพวกเขาลงเตะน้อยกว่าชาวบ้านอีกด้วยนะครับจึงมองว่านี่คือโอกาสทองสำหรับอิตาลีนะครับแม้ว่าอิตาลีชุดนี้นะครับจะไม่ดุดันเหมือนเดิมแล้วก็ตามนะครับแต่สุดท้ายด้วยขุมกำลังที่สดใหม่นะครับบวกกับได้กุนซือฝีมือเยี่ยมเข้ามากุนบังเหียนนะครับจึงมองว่าการเปิดบ้านวันนี้ลุ้นเข้าวินสูงนะครับจริงอยู่ว่าที่ยูเครนนะครับจะมาดีแบบโคตรๆนะครับแถมนัดล่าสุดนะเพิ่งเบรกสถิติเอาชนะรวดของจ่าฝูงกลุ่มอย่างอังกฤษได้อีกด้วยนะครับแต่อย่างว่านะครับเกมนอกบ้านมักจะไว้ใจอะไรไม่ได้นักนะครับแถมนัดล่าสุดนะครับมีปัญหาตัวผู้เล่นให้กวนใจนะครับและต้องเจอกับทีมที่กำลังต้องการชัยชนะอีกด้วยนะผมมองว่าถ้าเล่นไม่เหมือนนัดที่แล้วนะครับก็รอแพ้กลับออกไปได้เลยล่ะครับผมขอฟันธงนะครับต่อไปที่อิตาลีนะครับในราคาหนึ่งลูกนะครับ คู่ที่สองนะครับเป็นคู่ระหว่างเบลเยียมนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสโตเนียนะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเป็นเบลเยียมนะครับที่เอาชนะไปได้ทั้งหมดห้าครั้งเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนเอสโตเนียนะครับชนะกลับออกมาได้นะครับศูนย์ประตูต่อสามนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไปสองนัดเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะมาเริ่มที่เจ้าบ้านเบลเยียมกันก่อนเลยนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของเบลเยียมนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สี่นัดนะครับเสมอไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนอาเซอร์ไบจันนะครับชนะกลับออกมาได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของเบลเยียมนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในรังเหย้าตัวเองของเบลเยียมกันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับที่ลงเล่นในบ้านตัวเองเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดนะครับเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของออสเตรียนะครับเสมอกันไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดนะครับไม่ทำเงินนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับเอสโตเนียนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของเอสโตเนียนะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งเลยนะครับแบ่งเป็นเสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวีเดนนะครับแพ้ให้กับสวีเดนไปศูนย์ประตูต่อห้านะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนของเอสโตเนียกันบ้างครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของเอสโตเนียนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดนะครับเสมอไปสองนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนอาเซอร์ไบจันนะครับเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับทำเงินไปทั้งหมดห้านัดเลยนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านเบลเยียมนะครับไม่มีชื่อของสอง key man หลักอย่างติโบกูตัวนะครับนายทวารเบอร์หนึ่งนะครับและเควินเดอบรอยน์นะครับจอมทัพตัวเก่งที่ถอนตัวออกไปแล้วนะครับส่วนการจัดทัพนะครับเตรียมส่งสายเลือดใหม่กับตัวเก่าลงสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นโอเล่มองการ่านะครับประสานงานกับอามาดูโอนาน่านะครับและเลียมโดทอสซานะครับตรงกลางนะครับขณะที่โรเมลูลูกากูนะครับยังคงเป็นตัวความหวังในการล่าสกอร์ในแดนหน้านะครับมาดูที่คาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของเบลเยียมนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโกใช้เป็นโคเอนคาวสติลนะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นติโมธีกาตาสนะครับวาลฟาสนะครับเยนแฟตองเก้นนะครับอาตูเตเต้นะครับส่วนสามกองกลางจะใช้เป็นโอเรลมองการ่านะครับอามาดูโอนาน่านะครับเลียมโดทอสซานะครับส่วนสามกองหน้าใช้เป็นโยฮันบากาโยโก้นะครับโรเมลูลูกากูแล้วก็ยานิกการาสโกนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับเอสโตเนียนะครับต้องขาด key man หลักอย่างลาโนซัมปิเนนนะครับหัวหอกเบอร์หนึ่งนะครับที่แปดนัดหลังสุดนะครับในนามทีมชาติยิงไปแล้วถึงสี่ประตูนะครับเนื่องจากเจ็บเข่าอย่างรุนแรงนะครับจึงต้องฝากความหวังไว้ให้กับเฮนรี่ยานิเซนนะครับและเฮนริกโอนามานะครับเป็นคู่หูในการล่าตะข่ายนะครับส่วนในรายการของคอนสแตนตินวาซีเยฟนะครับมิดฟิลด์มากประสบการณ์ในวัย สามสิบเก้า ปีนะครับอาจจะต้องนั่งเป็นสำรองนะเพื่อเปิดทางให้มาคุดภูมินะครับกับมาตินมิลเลอร์นะครับจับคู่กันตรงกลางนะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเอสโตเนียนะครับที่จะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับโกใช้เป็นคราวไฮนะครับส่วนสามแบ็กโฟใช้เป็นมาเทนคุตนะครับโยนัสดัมนะครับคาโลเมสนะครับส่วนห้ากองกลางใช้เป็นลามุตพิวสันนะครับมาคุดภูมินะครับมาตินมิลเลอร์นะครับมัตติอัสเคสนะครับอาตูปิกนะครับส่วนสองกองหน้าจะใช้เป็นเฮนริกโอยาม่านะครับแล้วก็เฮนรี่อาร์นิเย่นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเบลเยียมนะครับเป็นฝ่ายต่อสองลูกครึ่งควบสามนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สามลูกครึ่งนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเจ้าถิ่นเบลเยียมขาด key man ไปเยอะนะครับสำหรับนัดล่าสุดนะครับเอาชนะอาเซอร์ไบจันไปแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับแต่ภาพรวมยังแข็งแกร่งนะครับเมื่อเข้าวินได้สี่จากห้าแมตช์หลังสุดทุกรายการนะครับและฟาดชัยในบ้านถึง สิบ จาก สิบสอง นัดหลังสุดในรอบคัดเลือกนะครับกระทุ้งรวมกันไปแล้ว สี่สิบห้า ประตูนะครับส่วนเอสโตเนียนะครับสะกดชัยนอกบ้านคัดยูโรไม่เจอเลยตลอด สิบสอง ทริปล่าสุดนะครับนอกจากนั้น สี่ ครั้งหลังที่อาคันตุกะมาเยือนสังเวียนแห่งนี้นะครับก็เช้งชัยออกไปทั้งหมดนะครับเสียรวมกันไป สิบหก ประตูนะครับดังนั้นนะครับว่าตามราคานะครับสองลูกครึ่งควบสามนะครับกับสถิติต่างๆนะครับแนะนำนะครับอยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุดนะครับฟันธงต่อไปที่เบลเยียมนะครับในราคาสองลูกครึ่งควบสามนะครับคู่ที่สามนะครับเป็นคู่ระหว่างสวีเดนนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของออสเตรียนะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเป็นสวีเดนนะครับที่เอาชนะไปได้แค่หนึ่งครั้งนะครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ออสเตรียไปสามครั้งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับ สวีเดนนะครับออกไปเยือนออสเตรียนะแพ้ให้กับออสเตรียไปสองประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านสวีเดนนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของสวีเดนนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดออกไปเยือนเอสโตเนียนะครับชนะกลับออกมาได้ศูนย์ประตูต่อห้านะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของสวีเดนนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในรังเหย้าตัวเองของสวีเดนกันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับที่ลงเล่นในบ้านตัวเองเอาชนะคู่แข่งไปได้สี่นัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวซีแลนด์นะครับชนะไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราสูงของเกมอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนออสเตรียกันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของออสเตรียนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดเสมอไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของมอลโดวานะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของออสเตรียนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนของออสเตรียกันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับเอาชนะคู่แข่งมาได้สองนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนเบลเยียมนะครับเสมอมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนนะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านสวีเดนนะครับไม่น่าปรับทัพจากเกมถล่มเอสโตเนียมาห้าประตูต่อศูนย์นะครับเพราะเล่นดีกันทุกรายนะครับแถมไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับคาดว่าแข้งดังทั้งวิกตอร์ลินเดเลิมนะครับเดยันคูรูเซฟกี้นะครับเอมิลฟอยเบิร์กนะครับและอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับจะลงประคองทีมต่อไปนะครับ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของสวีเดนนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับโกใช้เป็นโรบินโอเซนนะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นไลนัสวาลคิสนะครับวิกตอร์ลินเดเลิมนะครับอิซักฮีนนะครับเคเซนมานะครับส่วนสี่กองกลางนะครับจะใช้เป็นเดยันคูลูเซฟกี้นะครับซามูเอลกุตตับสันนะครับมัตเทอัสวันเบิร์กนะครับเอมิลฟอยเบิร์กนะครับส่วนสองกองหน้าใช้เป็นวิกตอร์กิโอเคเรสนะครับแล้วอีกหนึ่งรายนะครับก็คืออเล็กซานเดอร์อิซักนะครับส่วนทางด้านฝั่งออสเตรียนะครับไร้พ่ายมาเจ็ดนัดซ้อนเข้าไปแล้วนะครับแต่เกมล่าสุดนะทำได้แค่เสมอกับมอลโดวาครับในบ้านเกมอุ่นเครื่องครับอย่างไรก็ตามนะบรรดาตัวหลักที่ได้พักเกมดังกล่าวนะจะกลับมาเป็นตัวจริงไม่ว่าจะเป็นดาวิดอาราบานะครับกองหลังจากเรอัลมาดริดนะครับ คริสตอฟบอมกันเนอร์นะครับปีกซ้ายตัวรุกจากไลป์ซิกนะครับรวมถึงสเตฟานพอร์ตนะครับแบ็คขวาจากโบลัญญานะครับมาโกอันนาโตวิชนะครับกองหน้าจากอินเตอร์นะครับและชาเวอร์ซาลาเกอร์นะครับจะควงแขนคืนทีมทั้งหมดนะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของออสเตรียนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับโกใช้เป็นอเล็กซานเดอร์ซาลาเกอร์นะครับส่วนสี่แบ็คโฟใช้เป็นสเตฟานพอร์ตนะครับฟิลิปไลฮาร์ดนะครับดาวิดอาราบานะครับมัสซิเลียนโวเบอร์นะครับส่วนสี่กองกลางนะครับจะใช้เป็นคอราดไลเมอร์นะครับนิโคไลไซวัตนะครับชาวเวอร์ชาลาเวอร์ชาลาเกอร์นะครับ วิงคอฟบอมกันเนอร์นะครับส่วนสองกองหน้าใช้เป็นมิคาเอลเกลโกริตนะครับแล้วก็มาโกอนาโตวิชนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านสวีเดนเป็นฝ่ายต่อปอปอนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสามหนึ่ง นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดแปดสาม นะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับออสเตรียนะครับอาจจะทำได้แค่เสมอมอลโดวานะครับแต่ว่าพวกเขานะพักตัวหลักไว้เยอะนะครับเพื่อมาบู๊ในเกมนี้โดยเฉพาะนะครับจึงเชื่อว่าเกมนี้นะครับได้ลงสนามด้วยความแข็งแกร่งอีกครั้งครับอย่างไรก็ตามเจ้าบ้านอย่างสวีเดนนะครับก็มาตรฐานในบ้านค่อนข้างสูงเหมือนกันนะเมื่อแพ้คาถิ่นศึกคัดยูโรเพียงครั้งเดียวในรอบแปดแมตช์นะครับชนะไปหกนะครับหนึ่งในนั้นเสมอกับสเปนมาแล้วนะครับขณะที่อาคันตุกะนะครับเข้าวินนอกรังรายการนี้ได้แค่สองจากหกทริปที่ผ่านมานะครับดังนั้นคู่นี้ใกล้เคียงทั้งสไตล์และชื่อชั้นนะครับถ้าว่าไวกิ้งนะครับจะดุดันในถิ่นนะครับจึงน่าจะเบียดเอาชนะออสเตรียไปได้นะครับหรืออย่างแย่ก็ไม่น่าแพ้นะครับผมขอฟันธงนะครับต่อไปที่สวีเดนนะครับในราคา ปอปอนะครับคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่ระหว่างมอลต้านะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอร์ทมาซิโดเนียนะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับมาดูที่ผลงานการพบกันนะครับของทั้งคู่นะครับโดยที่สองนัดหลังสุดนะครับมอลต้าไม่เคยเอาชนะมาซิโดเนียได้เลยนะครับแบ่งเป็นเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดมอลต้านะครับไปเยือนมาซิโดเนียนะครับแพ้กับมาซิโดเนียไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปสองนัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไปสองนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของสองทีมกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านมอลต้านะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งมาได้สองนัดแพ้ไปสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของยิบรอต้านะครับชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับห้านัดหลังสุดนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในรังเหย้าตัวเองของมอนต้านะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับที่ลงเล่นในบ้านตัวเองเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของยิบรอต้านะครับชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับมาซิโดเนียนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของมาซิโดเนียนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดนะครับเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอิตาลีนะครับเสมอไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราส่งของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของมาซิโดเนียนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนของมาซิโดเนียกันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับเอาชนะคู่แข่งมาได้หนึ่งนัดนะครับเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนอังกฤษนะครับแพ้ให้กับอังกฤษไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับไม่ทำเงินนะครับแบ่งเป็นเสมอสองเสียไปสองนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมาเซโดเนียนะครับเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสอง นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า นะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับต้องบอกว่านัดนี้นะครับมาซิโดเนียไม่มีอะไรที่ต้องเสียอีกแล้วนะครับต้องมาเก็บสามแต้มสถานเดียวเท่านั้นนะเพื่อโอกาสในการลุ้นเข้ารอบอีกครั้งนะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้ก็เถอะนะครับแต่ยังไงนัดนี้ก็ต้องบุกเอาชนะให้ได้ก่อนนะครับที่ออกตัวแทนนะเพราะเขานะครับเป็นเจ้าบ้านในวันนี้ก็คือมอลต้านะครับทีมอันดับสุดท้ายนะครับของกลุ่มที่เล่นแบบปล่อยจอยไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเอาอะไรก็คือไม่เอาแล้วนะครับนอกจากแพ้รวดตามสเต็ปแล้วยังเสียประตูไปมากถึงเก้าลูกนะครับและยิงประตูคืนมาได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองครับเรียกได้ว่าพวกเขาคือทีมแจกแต้มขนาดแท้นะครับและการเปิดบ้านวันนี้นะครับคงไม่รอดนะครับด้วยประการทั้งปวงนะครับผมขอฟันธงต่อไปที่มาซิโดเนียนะครับในราคาครึ่งควบลูกนะครับ คู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะครับเป็นบอลฟีฟ่าเวิลด์คัพนะครับเป็นคู่ระหว่างโบลิเวียนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เจนตินานะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลาตีสามนะครับมาดูที่ผลงานการพบกันกันก่อนเลยนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับโบลิเวียเอาชนะอาร์เจนตินาไปได้เพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับและไม่เสมอนะครับและแพ้อาร์เจนตินาไปถึงสี่ครั้งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับโบลิเวียออกไปเยือนอาร์เจนตินานะครับแพ้ให้กับอาร์เจนตินาไปสามประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของสองทีมกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านโบลิเวียนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของโบลิเวียนะครับเอาชนะคู่แข่งนะครับไปได้หนึ่งนัดนะครับและก็เสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนบราซิลนะครับแพ้ให้กับบราซิลมาห้าประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในรังเหย้าตัวเองของโบลิเวียกันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับแบ่งเป็นเสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของปานามานะครับแพ้กับปานามาไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนอาร์เจนตินากันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของอาร์เจนตินานะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้งหมดห้านัดเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอกวาดอร์นะครับเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดนะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนของอาร์เจนตินากันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สี่นัดเสมอไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนอินโดนีเซียนะครับชนะอินโดนีเซียมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนอาร์เจนตินาเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งสอง นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเกมเหย้าของโบลิเวียนะครับเมื่อก่อนนะครับเคยเป็นนรกทีมเยือนนะครับแต่ช่วงหลังนะครับเข็นไม่ขึ้นซะแล้วนะครับกับสถิติแพ้ถึงสี่จากห้านัดที่ผ่านมานะครับยืนยันได้ว่าล่าสุดนะครับพ่ายต่อปานามานะครับคู่แข่งมาตรฐานต่ำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ รับมือกับแชมป์โลกอย่างอาร์เจนตินานะครับมุมโดนคาบ้านมีสูงนะประกอบกับฟ้าขาวนะไม่แพ้เกมเยือนคัดบอลโลกติดต่อกันมาสิบทริปแล้วนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็บุกทุบโบลิเวียมาแล้วนะครับจึงไม่แปลกนะหากจะย้ำแค้นได้อีกวันนะครับดังนั้นนะภาพรวมอาร์เจนตินาข่มเยอะนะครับราคาเปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับวางบอลต่อไปยาวๆนะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันอังคารที่ สิบสอง กันยายนนะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดมาให้พี่ๆห้าคู่เน้นๆนะครับก็วิเคราะห์จบกันไปทุกคู่แล้วนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับจะเอาไปจัดสเต็ปหรือจัดบินโครงการกันได้ตามสบายนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ แอล แอล เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ